ห้า วิธีผอมลงแถมหายกรดไหลย้อน พี่น้องหลายคนนะครับที่กำลังตั้งใจลดน้ำหนักอยู่ บางคนก็ประสบปัญหาเรื่องของภาวะกรดไหลย้อน มาทำให้ชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่มีความสุขครับ ในคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าคุณฟังจบคุณจะได้ไปถึง ห้า วิธีครับที่จะช่วยให้คุณผอมลงแล้วหายกรดไหลย้อนได้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง Facebook สามารถกดติดตามได้ทางวิธีการนี้ครับ หากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง YouTube สามารถกดติดตามได้ทางวิธีการนี้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆครับ มาว่ากันด้วยเรื่องของกรดไหลย้อนก่อนนะครับ พี่น้องหลายคนเนี่ยรักษากรดไหลย้อนมานานมากแล้ว บางคนหลักเดือน บางคนหลักปีครับ กินยาลดกรดกี่ขนาดก็ไม่หายนะครับ หมอแบงค์ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ การทานยาเนี่ยจะช่วยบรรเทาอาการเบื้องต้นได้ครับ แต่การรักษากรดไหลย้อนให้หายเนี่ยต้องรักษาที่ต้นเหตุครับ จะไม่ต้องพึ่งยาไปตลอด ยาเนี่ยมีข้อดีครับ แต่ก็จะมีผลข้างเคียงเสมอครับผม เพราะฉะนั้นชีวิตที่ปราศจากยาครับ เป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุดแล้วครับผม อ่ะ เรามาดูกันครับว่าต้นเหตุกรดไหลย้อนเนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง เวลาเราเอาต้นเหตุออกเนี่ยอาการกรดไหลย้อนก็จะดีขึ้น โรคก็จะหายครับ ภาวะกรดไหลย้อนเนี่ยเกิดขึ้นแบบนี้ครับ โดยธรรมชาติเนี่ยของคนเราเวลาทานข้าวนะครับ จะเข้าไปทางปากก่อนถูกต้องไหมครับ หลังจากนั้นเราเคี้ยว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 ข้าว ข้าวก็จะไหลลงไปไหนครับ ลงหลอดอาหารนั่นเองครับ หลังจากนั้นผ่านหลอดอาหาร ข้าวของเราไปไหนครับ ไปสู่กระเพาะอาหารนั่นเองครับ กระเพาะอาหารเราก็หลั่งกรดออกมาเนี่ยแหละครับ เพื่อมาย่อยนะครับสารอาหารให้เล็กลงเล็กลง แล้วเราก็ไปดูดซึมได้ที่ลำไส้เล็กครับ แต่ปัญหาของพี่น้องของเราเนี่ยเกิดจากการที่มีกรดเนี่ยมันไปโดนหลอดอาหารนั่นเองครับ เลยทำให้มีอาการดังต่อไปนี้ครับ อย่างเช่น จุกแน่นหน้าอกนะครับ รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ หลังการทานข้าว บางคนเนี่ยรู้สึกเลยว่าแสบร้อนกลางหน้าอกแบบนี้ครับ ก็จะทรมานมากเลยนะครับ เวลาที่กรดไหลย้อนก็ส่งผลต่อความเครียดด้วย แล้วก็ทำให้นอนหลับไม่สนิทด้วยครับ หรือบางคนกรดไหลย้อนเนี่ยท้นมาถึงตรงคอเลยครับ ทำให้ไอเรื้อรังมาตลอดครับผม ถ้าอาการนี้หายไปได้คุณจะมีความสุขมากๆเลยครับ อ่ะ มาดูวิธีแรกครับผม ที่ช่วยให้อาการกรดไหลย้อนดีขึ้น ข้อแรกคือ งดของมันนั่นเองครับ ซึ่งอาหารจำพวกไขมันสูงเนี่ยจะทำให้อาหารจะอยู่ในกระเพาะนาน เวลาอาหารอยู่ในกระเพาะนานครับ จะทำให้มีโอกาสเกิดกรดไหลย้อนขึ้นได้ครับ อะไรบ้างล่ะที่มีไขมันเยอะนะครับ เช่นของผัดทุกชนิดเลยครับ ของทอดทุกชนิดเลยครับ ที่ทำด้วยน้ำมันนั่นเองครับ หลายคนนึกไม่ถึงอันนี้นะครับ ช็อกโกแลตครับผม ช็อกโกแลตเนี่ย มีปริมาณไขมันที่สูงมากๆครับ ก็กระตุ้นกรดไหลย้อนได้เช่นเดียวกัน พวกนมครับ นมก็ปริมาณไขมันสูง ชีสครับ เนยครับ พวกนี้แหละทำให้กรดไหลย้อนขึ้นครับ มีอะไรอีกบ้างอ่ะช่วยหมอคิดนิดนึง กาแฟ three in one นั่นเองครับ เขาใส่ครีมเทียม นมข้นหวาน เห็นไหมครับ พวกนี้เนี่ยปริมาณไขมันสูงมากๆเลย ก็จะกระตุ้นกรดไหลย้อนได้ แค่คุณ จัดการข้อแรกได้นะครับ หลีกเลี่ยงของมันเนี่ยก็สามารถทำให้อาการกรดไหลย้อนดีขึ้นได้แล้วครับ ข้อที่สอง หลีกเลี่ยงของเผ็ดครับผม ซึ่งของเผ็ดเนี่ยจะทำให้กระเพาะเราระคายเคืองครับ แล้วกรดไหลย้อนเนี่ยก็สามารถขึ้นมาได้นะครับ มาโดนหลอดอาหารของเราได้ เพราะฉะนั้นอย่ากินของเผ็ดครับ ข้อที่สาม หลีกเลี่ยงการทานอาหารมื้อใหญ่ๆนั่นเองครับ เนื่องจากว่าการที่เรากินอาหารปริมาณมากเข้าไปเนี่ย ก็มีโอกาสทำให้กรดในกระเพาะไหลย้อนขึ้นมาสู่หลอดอาหารได้เช่นเดียวกันครับ มักจะเกิดขึ้นในคนที่มีปาร์ตี้ตอนเย็นครับ ทานอาหาร มื้อใหญ่ๆนะครับ ทานอาหารกับครอบครัวนะครับ เราจะต้องกินปริมาณมาก กินบุฟเฟ่แบบนี้ครับ จะทำให้กรดไหลย้อนขึ้นมาได้ครับผม ข้อที่สี่ หลีกเลี่ยงการทานอาหารแล้วก็นอนทันทีครับ เนื่องจากสรีระร่างกายของเรานะครับ เวลาเราทานอาหารเนี่ย อาหารจำเป็นจะต้องไหลจากบนสู่ล่างจริงไหมครับ จากปากเนี่ยลงหลอดอาหาร ลงมากระเพาะอาหารลำไส้ แล้วก็ขับถ่ายออก บนลงล่างตามแรงโน้มถ่วง เห็นไหมครับ กรดเนี่ยก็จะไหลย้อนขึ้นมายาก แต่เวลาการที่คุณทานอาหารไปปุ๊บ แล้วไปนอนครับผม หลอดอาหารจากที่ตั้งตรงเนี่ยก็จะเทลงมาจริงไหมครับ เป็นแนวราบ ทำให้มีโอกาสกรดไหลย้อนกำเริบขึ้นได้ครับ เพราะนั้นหลีกเลี่ยงการทานอาหารแล้วนอนทันทีนะครับ ควรจะเว้นระยะห่างประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงครับ ให้อาหารเนี่ยไหลออกจากกระเพาะไปก่อน ก็จะสามารถลดอาการกรดไหลย้อนได้ครับ ข้อที่ห้า อาการกรดไหลย้อนเกิดจากแรงดันที่สูงนะครับในช่องท้อง เกิดจากอะไรรู้ไหมครับ ภาวะน้ำหนักตัวเกินและอ้วนลงพุงนั่นเองครับ ถ้าเกิดเราแก้ภาวะน้ำหนักตัวเกินได้ ลดอาการอ้วนลงพุงได้ แรงดันในกระเพาะอาหารจะลดลงนะครับ ทำให้กรดเนี่ยยากครับที่จะไหลย้อนขึ้นไปสู่หลอดอาหารครับผม ตัวอย่างเช่นนักเรียนคนนี้ของหมอแบงค์นะครับ ปรับอาหารกันมาเนี่ยประมาณสักสองอาทิตย์เท่านั้นเองครับ อาการกรดไหลย้อนดีขึ้นครับ ก่อนหน้านี้ทานยามานานมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้วิธีนะครับในการหลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นกรดไหลย้อน พอมาปรับปุ๊บ เป็นไงครับ อาการกรดไหลย้อนดีขึ้นหายไปอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะครับ นี่เขาเขียนไว้เลยนะครับ แถมผอมลงด้วยครับ เห็นไหม เนื่องจากว่าโรคความอ้วนเนี่ยหรือว่าโรคกรดไหลย้อน มีสาเหตุมาจากพฤติกรรมการกินที่ไม่ถูกต้องนะครับ พอเรากินถูกต้องปุ๊บเนี่ยได้ two in one เลยนะครับ กรดไหลย้อนก็หาย แล้วก็สามารถหายจากภาวะอ้วนลงพุงได้ด้วยครับ ส่วนนักเรียนคนนี้ของหมอแบงค์นะครับ ลืมไปเลยนะครับว่าเคยเป็นกรดไหลย้อนเห็นไหมครับ เพราะการปรับอาหารที่ถูกต้องนั่นเอง พอคุณเห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะเริ่มปรับอาหารเพื่อให้หายกรดไหลย้อน แล้วก็ไม่ต้องพึ่งยาตลอดชีวิต หมอแบงค์แนะนำดูคลิป สาม เคล็ดลับความผอมที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะครับ ในคลิปนี้คุณจะได้เทคนิคในการกินอาหารที่ถูกต้อง และเริ่มต้นอย่างมีความสุขครับ ผอมลงด้วยแถมกรดไหลย้อนหายไปด้วยครับผม สุดท้ายนี้หมอขอให้ทุกคนทานอาหารอย่างมีความสุข หายจากภาวะโรคอ้วนลงพุง แล้วก็กรดไหลย้อนอย่างถาวรครับ อยู่กับผมหมอแบงค์ ดอกเตอร์แบงค์ food doctor